เพราะอะไรถึงชอบเขาอ่ะเพราะอะไร
หนูเบื่อเบื่อพวกวัยรุ่นอะไรเงี้ย
พูดธรรมดานะไม่ต้องตอแหลนะพูดธรรมดานะ
หนูเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นสไตล์ผู้หญิงแบบวัยรุ่นแบบพริตตี้แบบอะไรเขาก็จะแบบพูดอย่างเงี้ย
อ๋อเป็น อ๋อเราเราชอบแนวนี้แนวนี้แนว
เออใช่เราชอบ
วัยรุ่นแบบว่าพูดจาน่ารักน่ารักอย่าง
เออ
ค่
นี้
เออนั่นแหละ
ะ คือหนูอะเบื่อพวกวัยรุ่นแล้วไงคะหนูก็คิดแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเราแบบว่าเฮ้ยเราจะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบื่อพวกวัยรุ่น
ฮะ ค่ะ
หรือวัยรุ่นเบื่อเรา
หนูเบื่อวัยรุ่น
อ๋อเพราะวัยรุ่นเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง
ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยเรามีแฟนแบบแก่ๆชราบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะดูอบอุ่นด
เขาจะดูแลเราดี
ี ใช่ค่ะเขาจะคอย support เรา
เราก็เลยไปบอกเขาว่าเราเนี่ยชอบเขา
ใช่ค่ะหนูเป็นคนบอก
อืมอืมอืมโอ้เขาบอกชอบคุณเองเลยนะฮะ
บอกชอบเลยบอกอูรักแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วคุณว่ายังไง
ผมก็บอกขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
หนูแบบชอบผู้ชายทรงสับเปลืออะ เนี่ย
ทรงเสลอเขาเรียกทรงเสลอ
อ๋อทรงเสลอเออ
สับเปลอไหนหน้าตาดีอย่างนี้จะไปสับเปลอ
สับเปลือที่ไหนจะหน้าตาเหี้ยๆอย่างงี้ไม่มีนะครับ
เนื้อ หน้าตาเสียๆอย่างนี้
หน้าตาเสียเสียชัด
อย่างงี้
อืม
กลายว่าเขาชอบคุณ
ใครชอบ
แล้วคุณอะหลงเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
โอ้โหทุกส่วนเลยแหละ ไม่อยากจะพูดหน้าปรุปรุนี่สุดยอดเลยแหละ
เนี่ย บางทีแบบข้างล่างหนูไม่ว่างก็ใช้ข้างบนอย่างเงี้ย
หลุมนั้นได้เลย
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
อ่ะก็คือคุยกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ชั้นบนชั้นล่าง
แล้วเวลาคุยโทรศัพท์ได้ข่าวว่าคุยกันเพราะมากคุณสองคนในเวลาคุยนะ
โอ้โห
คุณจะหลงเขาตอนที่คุยโทรศัพท์เลยฮะ
ผัวข้าผัวขา
เฮ้ยพูดผัวข้าผัวขาเลยเหรอ
พี่
ใช่ค่ะ
พี่จ้าพี่จ๋า
โอ้ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าการคุยโทรศัพท์ของเขานี่นะฮะจะไม่เหมือนคนอื่นคุยกันคุยกันขนาดผัวข้าผัวขาทั้งที่เป็นแค่แฟนกัน
แฟนกันคุยกันในโทรศัพท์
โอ้แล้ว คุยยังไงคุยยังไงฮะ
พี่ขา โอ้ยพี่ขาคุณน่าหลงไหมอย่างนี้น่าหลงไหม
ไม่ใช่หนูไม่ใช่
มีโอ้ยด้วยเหรอ
หนูไม่ใช่ทำเสียงอย่างนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอขอฟังขอฟัง
หนูทำอย่างเงี้ยอ๋อ อ๋อผัวหาอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณได้ไหมฮะ
อย่างนี้ไม่แข็งได้ยังไงเอาเลยเอาเลย
ขอถีบเขาได้ไหม เดี๋ยวนะ
ทำไมอะถีบทำไมล่ะคะ
คุณเอาเสียงธรรมดาก็ได้ฮะเดี๋ยว
ก็เนี่ยหนูสาธิตให้ดูเวลาหนูเรียกเขาผัวหาผัวอ๋ออ๋อ ผัวหาอ๋อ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 
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เองคุณถึงได้ติดใจและชอบเขาแบบนี้
อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย
ใช่ผมชอบเสียงนี้
ก็เลยทำให้คุณรักเขารับเขาเป็นแฟน
รักหลงอยากได้อะไรให้เขาหมด
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Rightcomedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย